ศรีอภัยนะครับ ขอให้ท่านเล่านิดหนึ่งก็คือตั้งแต่เริ่มเนี่ยคือเป็นครูที่เกษียณอายุแล้ว
ใช่ ครับผม
จริงๆเนี่ยเงินเกษียณอายุที่เราได้มาเนี่ย
เอ๊ะจะบอกว่าเป็นรุ่นลุงนะ
รุ่นลุงเนี่ยเป็นเพื่อนกันเงินเกษียณอายุที่ได้มาเนี่ยลุงจริงๆเนี่ย
ครับผม
คือแค่ใช้กันสองคนเนี่ย
ครับผม
ใช้กันสบายๆเลยอยู่ไปได้นานๆเลย
ใช่ถูกต้อง
แต่เอาเงินทั้งหมดนะครับมาทุ่มทุนมาลงทุนขายที่
ใช่
เพื่อที่จะสร้างหอศิลป์ชินราชนะครับ เพื่อให้ความรู้ที่เรามีเนี่ยได้ถ่ายทอดไปถึงชนรุ่นหลัง
แต่ความหวังของแกบอกว่า ถึงชีวิตตะวันตาย อยากได้ขอสิ่งนี้ไว้พิษณุโลกของเรา
ขอทิ้งให้ความดีไว้บนแผ่นดินนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็วันนี้หอศิลป์ชินราชเป็น กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับบรรจุไปในหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ
ใช่ ครับ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากแวะเข้ามา
ครับ
เยี่ยมชมด้วยนะครับผม
มาช่วยกันดูศึกษานะครับมาศึกษามาดูศึกษาว่า เด็กรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่านั้นเขาทำอะไรกันไว้บ้าง นะครับ แล้วก็จะขอเรียนเชิญนะเจ้าของบ้านก่อนเนาะว่า
ใช่
เนี่ยจุดหมายตรงนี้คือความหมายของเขาว่าคืออะไรบ้าง นะครับนะ
แขกก็เดินทางมาไกลมากนะลุงวันนี้
ใช่ใช่
แขกเดินทางมาจากกรุงเทพ ผู้กำกับต้อมจากภาคใต้นะครับ
โอ้ จากเชียงใหม่ก็มีจาก
มาจากใต้จากเชียงใหม่มาจากทุกสถานที่เลย
ครับผมต้องขอกราบขอบคุณท่านอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์ไพฑูรย์นะครับศรีอภัยนะครับได้
ครับ
กล่าวอะไรสักนิดนึงนะครับก่อนจะเชิญ คุณวินัยพันธุรักษ์นะครับ ได้มาขับร้องบทเพลงให้พวกเราฟัง
ครับผม ใช่ใช่ครับขอเชิญก่อนครับนะ
ครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รู้สึกปลื้มปิติยินดีนะครับที่ มีงานในวันนี้ แขกผู้มีเกียรติได้เดินทางกันมาจากทุกสารทิศ ทั่วประเทศจริงๆ ป่าปลื้มเหนื่อยมาเป็นเดือน หายเหนื่อยเลยครับ วันนี้ เป็นโอกาสดี ที่ได้มาพบนะครับ แล้วก็สิ่งที่ น้องๆได้พูดอยู่เพื่อนๆได้พูดอยู่ลูกๆได้พูดอยู่ก็คือ สิ่งที่ตั้งใจทำณวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จ ไปได้ประมาณ 95% นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ โควิดทำให้เหนื่อยมาก แล้วปลาบปลื้มที่สุดก็คือ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ นะครับ ถ้าท่านใดที่มี ความต้องการนะครับที่จะให้ผมไปร่วม ในบางท่านกำลังสร้างอยู่เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นหอศิลป์หรืออะไรก็ตาม นะครับอยากจะให้ผมไปร่วมนะครับผมยินดีครับ ปลื้มจริงๆวันนี้พูดอะไรไม่ออกเลย นะครับหายเหนื่อยเป็นสิ่งที่ ขอกล่าวสั้นๆเพียงแค่นี้ครับกราบขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือครับโอ้โหขอบคุณครับท่านอาจารย์ไพฑูรย์ศรีอภัยผมถึงบอกว่า <coughs> ต้นไม้แต่ละต้น กว่าจะได้เป็นของสิบแล้วรุ่น
ครับ
พูดแล้วมันนั่งเนี่ย
ถ้าวันนี้ใครได้เดินดูรอบๆนะครับลองดูต้นไม้แต่ละต้นที่วางอยู่
ใช่ ใช่
มันเหมือนมันถูกสร้างมานานแล้วเพื่อจะวางไว้เพื่อหอศิลป์ชินราช
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ หัวลาก
ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยลองดูถามอายุดู
ใช่ครับ ผมน่าจะเกิดไม่ทัน
ทานครับทาน
<laughs> นะ
ทานครับ
ด้านนี้ตรงนี้เลยนะครับเชิญบนเวทีเลยดีกว่า
ขอใช้เบอร์นี้ดีกว่า ขอใช้เบอร์นี้ครับขอเชิญไม่
อันนี้เดี๋ยวผู้กำกับนะครับของ อำเภอวังทองนะครับเดี๋ยวผมมอบดอกไม้นะครับ
ไม่ใช่วัดโบสถ์นะครับวัดโบสถ์
อะไร อะไร
น้องรักเขาฮะน้องรักของอาจารย์ไพฑูรย์นะน้องรักของอาจารย์ไพฑูรย์ครับ
อ๋อเชิญด้านบนเลยครับเชิญด้านบนเลยครับ
ด้านนี้ครับน้องรักของอาจารย์ไพฑูรย์เลยครับเนี่ยนั่นแหละครับน้องรักของอาจารย์ไพฑูรย์เลยครับเนี่ยฮะ น้องรักมากเลยคนนี้ นะครับเป็นน้องที่รักมากๆกันเลยครับนะ โอ้ขอบคุณครับท่านผู้จัดครับ
ขอบคุณครับ ตอนเดินเข้ามาผมก็ลุ้นอยู่ว่าช่อดอกไม้นี้จะให้คุณวินัยหรือว่าจะให้หอศิลป์ ผมลุ้นอยู่นานอยู่นะ
คือบอกไงตอนนี้แบบโอ้ท่านมาอยู่ที่วัดโบสถ์นะครับนะท่านผู้กำกับวัดโบสถ์แล้วก็ขอบคุณมากๆและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านที่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเลยนั้นคือว่ามัน
ใช่ ขอบคุณอาจารย์บำเพ็ญนะครับ
คล้ายๆแบบแต่ทำนั้นลูกปีรู้จักใครบ้างขอบคุณเขาก่อนเลยนะ
ขอบคุณทุกท่านดีครับขอบคุณอาจารย์บำเพ็ญอาจารย์สุเทพนะครับอาจารย์
ครับผม
ละออนะครับอาจารย์อ้วนนะครับแล้วก็
ครับผม
อาจารย์ยักษ์นะครับแล้วก็หลายๆท่านเลยครับที่ผม
นั่นแหละครับ
ไม่ได้ฟังจากพ่อมา
ไม่ใช่ขอบคุณแทนพ่อเลย
ใช่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เพราะพ่อเขาตื้นตันใจหมดแล้วเนี่ยหอศิลป์ด้วยไม้สักที่ปลูกมาเลยครับ30 20 30 ปีนี้กว่าจะนั้นเป็นตรงนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยตรงนี้เนี่ยคือความภาคภูมิใจของ อาจารย์ไพฑูรย์ศรีหาภัยนะครับนะ
ศิลปินเราพร้อมได้ยังครับ เอาเลยแล้วกันพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
โอเคแล้ว
ในช่วงนี้
ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วครับ
ครับผมขอเชิญศิลปินแห่งชาตินะครับ
ต้องพูดภาษาอังกฤษไหม Ladies and gentlemen
แล้ว
เอา โอเคครับ
เลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับศิลปินแห่งชาติคุณวินัย พันธุรักษ์ครับผม
ขอเสียงปรบมือครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ ครั้งก่อนก็เจอกันมาวันนี้ให้เกียรติเป็นอย่างสูงเลยครับให้เกียรติเป็นอย่างสูงมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีท่านเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ เรามาที่นี่ด้วยแรงศรัทธาทำให้เรามีพลัง ผมเองนะครับผมเองรู้สึก ประทับใจแล้วก็มันเข้าจี๊ดอยู่ในหัวใจตั้งแต่ผมเจออยู่ใน Facebook นะครับเห็น ข่าวนี้นะครับของอาจารย์ไพฑูรย์ศรีหาอำไพ ผมก็หาเบอร์โทรศัพท์ก็โทรหาท่านจนเจอนะครับ แล้วผมก็มาที่นี่นะครับมาขุดเจอเพลงอยู่มาด้วยกัน เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว เรามากันปีที่แล้ว
ประมาณปีที่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ได้ฤกษ์ดีที่สุดที่เราจะได้เปิด หอศิลป์ชินราช หอศิลป์ชินราชของเรานะครับซึ่ง ผมบอกว่าชื่อนี้เหมาะแล้วนะครับ ผมมาพร้อมด้วยความสุขที่จะมาให้ท่านเกียรติได้ฟังเพลงในวันนี้นะครับผมมาด้วยความสุขเช่นเดียวกัน ผมจะเริ่มเพลง ที่เพลงแรกนะครับชื่อว่าเพลง เป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งเพลงเอกของวง The Impossible นะครับซึ่งเพลงนี้มาเป็นเสร็จก็โดยท่านอาจารย์ ยอดชูใจซึ่ง เราเรียน ศิลปะการพูดกับอาจารย์คุณวัฒน์มฤคนะครับด้วยกันครับเพื่อ โอ้โหนะนานนะอาจารย์นะครับผมเป็นประธานรุ่นนะครับอาจารย์ละออนี่เป็นผู้ เรียนร่วมรุ่นผมจะมอบเพลงนี้กับทุกท่านนะครับช่วยฟังชื่อเพลง เป็นไปไม่ได้ครับเชิญครับ
พี่วินัยเพลงนี้ดังขนาดไหน
ขอบคุณ โอ้เพลงนี้เป็นเพลง เอกของ The Impossible ก็ว่าได้ ครับประพันธ์โดย ศิลปินชาติพยมุกดาหารนะครับซึ่งผมเป็นศิษย์เอกของท่านอยู่ในขณะนั้นนะครับ ดีมากครับดีมากครับ ถ้าฉันมี สิบหน้า อยากพบกัน สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอเป็นเสียงเดียว ถ้ ฉันมี20 ตา อย่างทศกัณฐ์20 ตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว20 แขน จะสวม สอดกอดเธอผู้เดียว20 สีตา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง แต่ฉันมี หน้าเดียว ซีดเสียวทุกคน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งเพลง หนึ่งตา ไม่อาจกับยอ ว่าฉันอ่อน ฉันอ่อนเธอแน่นอน และฉันมี ตาคู่เดียว และเลี้ยวเมียงมอง ที่สอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวดับดวงหรือดาวดวง ส่วงอกเรา ได้แต่โศกเศร้า เศร้าลำเพ็ญ เป็นไปไม่ได้